เบิดรอผมก็มีส่ำนี้ล่ะครับ มาพี่น้องมา มาต่อเลยครับพี่น้อง อ้นศิลปะ ฝึกหัดบอนไซลวดดัด อี พี แปด ตอนจบครับพี่น้อง ที่ผมว่าสิกระซับใส่แค่ อี พี เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเร่ง มันกะ ผมกะสิปั้นได้บ่งามพี่น้อง ผมกะสิมาบีบเอาอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าบางหันนี่มันถ้าโทรศัพท์ผมอัด แปด นาทีปุ๊บหรือ แปด นาทีกว่านี่ คลิปที่ผมทำมาเสียไปเลยพี่น้องเด้อผมต้องเอาแค่ เจ็ด นาทีกว่าอืมนะพี่น้อง คลิปนี้จบแน่นอนพี่น้อง <coughs> ฮอดไสล่ะ น้ำตาลแนมบ่เห็นหูนี่โพดเพื่อนๆเอาไปเอ่อเอาไปประดิษฐ์ก็อย่าลืมใส่ถุงมือพี่น้องเด้อใส่ถุงมือนำเด้อกันเอ่อกาวร้อนลวกมือเราใส่ถุงมือนำครับผมแล่นไปเบิดล่ะในบ่งามเราก็ตกแต่งจักหน่อยตายก่อนเหี้ยอันนี้ก็เป็นหินเทียมพี่น้องเด้อแต่ว่าผมบ่มีสเปรย์พ่นเด้อผมก็จะเอาสีแดงเลยเด้อถ้ามีสเปรย์พ่นเราเราจะว่ากันใหม่พี่น้อง งามเลยพี่น้องเนาะ คล้ายๆซากุระ คือซากุระบ่พี่น้อง อืมปิวนี้บ่ล่ะ บ่ล่ะปิวนี้บ่ล่ะ ตกแต่ง ตกแต่งแป๊บนึง ได้พี่น้องบ่ได้เด้อ ก็ถือว่าโอเคพี่น้องหน้าไม้เขาอยู่ด้านเด้อพี่น้องเด้อ หน้าไม้เขาเด้อ งามบ่ครับพี่น้อง ติดกันโพดแล้วนี่เดี๋ยวจะ อยากให้แน่นอนดอก ต้องฝึกฝนซุมื้อพี่น้องเด้อจั่งสิเก่งพี่น้องจั่งสิเนียนงาม ก็ ต้องฝึกซุมื้อเลยล่ะ เพราะบางเที่ยเราก็บ่มีเวลาพี่น้องต้องทำงานพี่น้อง ทุกคนต้องทำงานพี่น้อง บ่ทำงานบ่มีกินเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นการฝึกหัดและฝึกฝนพี่น้องนะผมก็ยังเป็นเด็กใหม่เด้อพี่น้องนะ พุ่นละอายุห้าหกสิบพุ่นครับพี่น้องถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าผมบ่ตายก่อนเด้อ อายุประมาณห้าหกสิบนี่รับรอง สุดยอดแท้พี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องเด้อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเออให้อ้นศิลปะเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องถ้าอยาก เอ่อฝึกหัด นี่ อันเนี้ยผมก็ลงรายละเอียดให้แทบสิทุกอย่างเลยพี่น้องนี่ ฝึกหัดได้ครับผมถ้าผู้ใดเฮ็ดงามๆปั้นงามก็ สามารถเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเด้อแล้วก็ เอาไปจินตนาการอีกทีหนึ่งก็ได้การใส่รายละเอียด ก็มีหลากหลายวิธี ก็ไปจินตนาการเอานี่ล่ะ ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้องกับบอนไซ ลวดดัดงามๆร่ำรวยทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับ เบิดรอผม ก็มี ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ